แม่งเป็น product ใหม่ของ Screaming Öhlins X กับ Collab กับScreaming Eagle ก็คือจะเป็น Front Fork Upside Down
โห
ก็
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ใช้ในสนาม รวมๆแล้วที่เคยดีดราคามาก็ จำนวนหนึ่ง
แต่ไม่อยากบอกราคา
<laughs> อยากรู้ต้องเข้ามาถามเอง
โห นี่จากตาเปล่าที่มองเนี่ย คาลิเปอร์ นิกเกิล Brembo ปลดสายปลดเร็ว Öhlins ท่อมิสเตอร์ Dr. Jekyll and Mr. Hyde
เออ
แล้วก็อะไรกับโช้คหลัง Öhlins
Öhlins Screaming เหมือนกัน
ปี Screaming โอ้โห
ใช่
มันเขาเรียกอะไร combine ไม่ใช่จับมือกันนะใช่ไหม
ใช่
แล้วก็มีเป็น pressure
collab เขาเรียก collab กัน
collab pressure gauge pressure gauge ของอะไรเนี่ยนะ
Pressure Gauge Fooling
แล้วก็ floorboard
ของ
Rebuffini
ใช่
โอ้โห ของแต่ง
ถือว่าจัดเต็มนะอันนี้เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
แผงคออะไรนะ
ตัวไหนตัวแผงคอของ OG
อ๋อ เออ แผงคอ OG แล้วก็มีตุ๊กตาแฮนด์
ใช่ riser ของเขา
riser ไฟหน้า Bajaj
ไอ้เหี้ยบาจาหรือบาฮาก็ไม่รู้
ฝรั่งเขาก็ไม่เรียก Bajaj อีก
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอ้เหี้ยจะกระแดะพูดหรือเปล่า
<laughs> ก็อย่างฮาร์เลย์เขาก็เรียกฮาร์ลี่นะ
อะไรประมาณนั้นเราก็ตามเขาไป
โหแล้ว อันนี้ การสะบัดอะไรอ่ะ
กันสะบัด Öhlins เหมือนกันใช่แต่ว่า
Öhlins โอ้โห ยกเซ็ตขา
bracket ของ AK Speed บ้านเราของงานไทย
โอ้หุ้ย ใช้ได้นี่
เฮ้ยจริงจริงงานไทยบ้านเราถือว่าดีมากนะ ลองแบบลองเปิดใจให้เขาหน่อยถือว่าแบบใช้ได้เลย
แต่ดูจากวัสดุแล้วดูแข็งแรงทนทานดีนะ
ดูดีดีไซน์ออกมาดีมากเลย
โอ้โห นี่ดูปั๊มนิกเกิลนี่
โหอันนี้ไม่
กี่มิลนะ
ตัวเก็บอะ100
เอ๊ะ
สวยถือว่าสวยเลย
พร้อมสายปลดเร็วเลยอ่ะ โอ้โห
ใช่
พร้อมใช้งาน
ใช่
back อันนี้อะไรนะ shifter gauge shifter เกียร์
ใช่ shifter gear Kraus Moto เหมือนกัน
โอ้โห
อันนี้ shift link Kraus Moto เหมือนกัน
สุด ยอด
ก็ถือว่าจัดเต็มเลยนะคันนี้ มัน swing arm Trask
โอ้โห สุดยอดเลยเป็นโซ่แล้วด้วย
ใช้ได้ ใช่โซ่ อันนี้ถ้าไม่ชัวร์น่าจะเป็นของ Alloyart น่าจะใช่ใช่น่าจะเป็นของ Alloyart ตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน
โหรวมแล้ว
แม่งเปลี่ยน